ครับอันนี้ก็คือระฆังนะครับหอระฆังนะฮะ อันนี้ระฆังทองเหลือง ก็ธรรมดานะครับโอ้แหว่งให้น้อยนะ <laughs> นะ อันนี้คือหอระฆังนะครับ นั่นระฆังทองเหลืองนี่ของวัดปางป๋อนะ หมู่ที่ 5ตำบลแสนไห เดี๋ยวเราเดินไปดูนี่ดีกว่าระฆังนี่ ด้านล่างของหอระฆังนะครับ ข้างบนเป็นหอไอ้ระฆังทองเหลืองท่านี่ก็เป็น ระฆังไม้นะครับ เนี่ย นะครับ สูงครับสูง ดูใกล้ๆเลย นี่ครับที่ยึดมานะครับ สายคล้อง โอ้เป็นสายพาน รถยนต์นะ สายพานรถยนต์ นี่ครับไม้ครับ นี่แค่นี่มือนะฮะนี่มือผม อันนี้คอน ไม้ใหญ่ต้นทั้งต้นเลยนะฮะ เขาถ่ายด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ เนี่ย ตั้งในโดนเจาะนะครับ เจาะให้เป็นกวง กวางมาถึง ด้านล่างด้านล่างก็ไม่ได้เจาะทะลุนะครับนี่ฮะ อันนี้คอนนะ ฮะเคาะก็ดังเสียงตุบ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 นะครับนี่ดูขนาดนะครับนี่มือผม นี่ดูด้านในครับด้านใน นี่ฮะเป็นการเจาะไป ข้างใน ก็ ก็จะว่าธรรมดาเนี่ยครับ รู้สึกจะเอา วัสดุอุปกรณ์ของช่างพื้นบ้านทำนะครับน่าจะเป็นซิว หรือมันก็ มีด หรือขวานนะครับ เจาะเข้าไปข้างในนะให้มันเป็นโพรงนะครับ นะ เอาไว้ก็นี่ก็เขาใช้ไว้ สมัยก่อนก็ไว้ตีในการประชุมนะครับ ประชุมชาวบ้านนะฮะ แต่ตอนนี้คงจะเป็นเรื่องความสวยงามไปแล้วนะครับ นี่นะ ก็มาดูได้ครับที่วัดปางป๋อครับ ตำบลแสนไหอำเภอเวียงแหง
มันได้ยินไก่ถึงไหน
เปิด
ได้ยินอยู่หรอตีอันตู้แดงตีอยู่บ้านเฮาได้ยินที่
ไม่แปลง
อ๋อ
วิละแปลง
จ้ะ
วิละเนี่ยอายุเท่าไหร่
เท่าไหร่หู50 ปลายจ้ะ
โอ้ยอย่ามาแปลงเก่งเหรอ
ทางบ้านในห้องอย่าง
ก็เอ้ยบ้านเฮากะโหลก
กะโหลกมา
จะละครั้งเหรอ
กะโหลกราคา
ตะกี้
ราคา
ผมว่ากันละครั้งแล้วอ่ะ
กะโหลก
ตีดังขนาดเลยเหรอ
ตีดังขนาดตู้แดง
ไอ้ว่าลองไปยื้อเหรอเนี่ยไปเทียบดูแล้ว ไม่เทียบเลย
ตู้แดงก็อุลาน่ะมันถวายอัน
อ๋ออันนี้เปิดเอาไปแต่งถวายเนาะ นี่สูงนะครับดูครับในขณะนี้เทียบเท่ากับไอ้อ้วนนะครับไอ้อ้วนโยกเข้าลงหรือเปล่าเนี่ย ไอ้อ้วนมุดลงเข้าในรูนี่ได้ก่อน
โอ้ถ้าบ่ไหวครับเดี๋ยวไปเคาะกะโหลกตัวเก่าครับ
เข้าไป อันนี้เป็นห้องอย่างก็ไอ้อ้วนเนี่ย
กะโหลก
ฮะ
กะโหลกกะโหลก
กะโหลก ภาษากลาง
นะกะโหลกกะลานั่นแหละ
เฮ้ยไม่ใช่ ฮะ เราเอาไอ้ค้อนออกมาแล้ว นี่ขนาดค้อนก็เป็นไม้นะครับ นี่ทำจากไม้อย่างเลย ไม่ทราบ ไม่น่าถามเลย
ไม้แห้งครับไม้แห้ง
เอาไม่
ไม่ใช่ไม้ดิบครับ
ลองนี่สักอันเนาะ อ๋ออันนี้เบาๆนะครับเพราะว่าตีแห้งไม่ได้เขาเปิดประชุมกันอยู่ข้างๆนะครับเดี๋ยวเขาจะด่าหัวนะฮะ อันนี้พรีเซนเตอร์ก็คือไอ้อ้วนนะครับฉายาป๋าปี้ของเรานะครับ
เอาละครับ
ป๋าปี้นะฮะของน้องๆ
มาเกี่ยวกับนางงามนะครับ
นะฮะ ตอนนี้ป๋าปี้เราสงสัยอีกแล้วนะครับจะพาไปดู ต้นมะพร้าวอีกแล้วนะครับ แกสงสัยไปเรื่อยเลยฮะ
ตัวสร้างปัญหา
ตัวสร้างปัญหา ตรงไหนต้นมะพร้าวอยู่ตรงไหน อ๋อตรงนี้ นี่เลยครับ
หลวงพ่อครับ
มัน
นี่อย่างหน่อยมันถึงมากลมอ่ะ มันอย่างมันยังยาว เป็นพันมันกะ
ไหนไปดูใกล้ๆเอามีสองต้นอีก
ทั้งสองต้นเลยนะเนี่ยอ อกยาวๆมา
อ๋ออันนี้แห้งอันนี้มีนิดเดียว อันนี้ดูไม่ชัด เราจะถ่ายตรงต้นขึ้นไปนะครับนี่นะฮะ เนี่ย
มันอย่างมามนอ่ะ มะพร้าวมันอย่างมันออกยาวๆมันอย่างมน ไผ่มาโผล่ไว้เมื่อไหร่
มันเป็นพันธุ์อย่างนี้
โดนด่ะ
เป็นพันธุ์อย่าง
เปล่ายาวด่ะ
ฮะ
โดนยาวเนาะ
มันมีเม็ดในก่อ
ฮะ
มันมีเม็ดในก่อ
มีกะ
มี <laughs> เม็ดในอีกไรวะไปเลย
มันมีไม่ไทยมันน่ะก็แกนนั่นน่ะกะ
อ๋อ
กะลา
มีน้ำก่อนี่ครับโอ้โหลูกยาวๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ เหมือนอะไรดิฮะหน่วยมันเหมือนอย่างนี้
เหมือนฟัก เหมือนฟักเขียว
เหมือนฟักเขียว ฟักเขียวก็ไม่ใจนะครับมะพร้าวอะไรออกไปฟักนะครับ เพื่อครับเดี๋ยวจะให้ป๋าปี้ปีนขึ้นไปนะครับป๋าปี้ปีนขึ้นไปเลยครับ <laughs> เนี่ย แหลมๆยาวๆยังไงไม่รู้นะครับ แปลกๆครับว่า
โอท็อปพันธุ์ใหม่
<laughs> อันนี้ต้องเอาไปขายนะครับ อันนี้ กะทิก็จะออกมายาวๆด้วยนะครับ <laughs> ถ้าทำกะทินะฮะ อันนี้กะลาสงสัยเป็นยาวๆด้วยนะครับไม่รู้จริงหรือเปล่านะกะลายาวอ่ะหรือว่ากลมๆเอ้า
กะลามันหนียาวตัว เลี่ยมมาตามหนักอ่ะ
ทำน้ำบวยมาได้กะ
โอ้ถ้าเป็นทำน้ำบวยนี่ได้กะมันน้ำบวยจะเป็นน้ำ
ฮะ น้ำบวยยาวอ่ะ เอา
แต่น้ำมันได้แปลกปาก
นะครับ ใครจะมาพิสูจน์ก็มาพิสูจน์ได้ที่วัดปางป๋อของเราแล้วครับ